ครั้งแรกหลังหย่าสุนารียอมพูด สาม สาเหตุเลิกสามีฝรั่งค่ะ ตั้งแต่ลูกทุ่งสาวสุนารีราชสีมา เลิกรากับอดีตสามีเด็กไปก็ไร้ข่าวคราวเรื่องหัวใจออกสื่ออีกเลยค่ะ แต่ในวันนี้เธอนั้นได้มาเปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมเคลียร์สาเหตุเลิกรากับสามีเก่าเพราะเรื่องบนเตียงจริงหรือ คุณกับวอลเตอร์ยังได้ติดต่อคุยกันอยู่ไหม สุนารีบอกว่าไม่เลยค่ะ หลังจากที่หย่าก็ไม่ได้คุย แต่ก่อนหน้านั้นก็มีบ้าง พอเราเอาเขาก็อยากไปเอาคนอื่นแล้ว ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกัน หลายคนสงสัยถึงสาเหตุของการหย่าร้าง สรุปให้ฟังสั้นๆได้ไหมคะ สุนารีบอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ว่าพออยู่กันไปนานๆ บางทีมันก็อิ่มตัว ไม่ต้องอายุต่างกันเหมือนแม่ก็ได้ บางคู่ก็เด็กด้วยกันทั้งคู่ พอถึงจุดหนึ่งมันก็มีปัญหาที่ต้องเลิกรากันไป อาจมีบางช่วงที่แม่นั้นเป็นวัยทอง ไม่ได้ให้ตลอด เหมือนช่วงที่เราปกติ แต่มันถึงว่าไม่ให้เลย แต่จริงๆแล้วแม่ก็ว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละ เพราะในตรงนี้ไม่ใช่ใจมันจาง แต่พอในตรงนี้มันไม่ใช่ทุกอย่างก็ไม่ใช่ไปหมดค่ะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยากพูดถึงเพราะเรานั้นพูดฝ่ายเดียวมันไม่แฟร์สำหรับเขา แต่แม่จะบอกว่ามนุษย์เรานั้นมันจะมีไม่กี่สาเหตุหรอกที่ทำให้คนเรานั้นเลิกรากันได้ หนึ่ง เรื่องมือที่สาม สอง ไม่ให้เกียรติพ่อแม่เรา สาม ก็ไอ้นี่ลูกเราเนี่ย สามข้อที่ทำให้ชีวิตของครอบครัวแม่พังนั่นเองค่ะ